สวัสดีนักเรียน ชั้นป .หก นะ ที่เราเรียนผ่านมาก็คือ พื้นที่ของรูป หลายเหลี่ยมนั่นเอง ความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองแต่วันนี้ครับ จาก ที่เป็นเคยเป็น ตัวเลขอ่ะมันจะกลายเป็นโจทย์ปัญหาอ่ะมาดูว่าโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม หาได้อย่างไร อ่ะพูดไป อาจจะนานมาดูตัวอย่างเลยครับ อ้าวสระน้ำนะอันนี้สระนะ สระ ตกตกพิมพ์ตกสระน้ำ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละสามร้อยห้าสิบเซนติเมตร วัดโดยรอบสระน้ำ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ารูปนี้ยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรเพราะว่าวัดโดยรอบแสดงว่าอะไรครับนี่ วัดโดยรอบเนี่ย มันจะมีความยาวเท่าไหร่อ้าววัดโดยรอบก็คืออะไรครับ ความยาวรอบรูปไง เอาความยาวรอบรูปก็คือนำความยาวทั้งหมดมา บวกกัน งูเคยบอกไปแล้ว อ้าวตัวนี้สัญลักษณ์ความเหมือนครับ สัญลักษณ์ความเหมือน อ้าวง่ายเลยครับข้อนี้ข้อนี้ก็คือสามร้อยสิบแสดงว่าทั้งหมดก็คือ สามร้อยห้าสิบนั่นเองเพราะมันเหมือนกันอ้าว จะได้เป็นแบบนี้ครับ สามร้อยห้าสิบบวกกันทั้งหมดหกครั้งอ้าวสำหรับใครที่โอ้ยขี้เกียจบวกคูณดีกว่าเอา หกนะไม่ใช่สี่หกครั้งหกครั้งเอาสามร้อยห้าสิบ คูณหก อ้าวจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวพาคูณไปเลยเอาสามมันได้สองพันหนึ่งจริงหรือเปล่าอ่าลองดูซิ คูณ หก หกศูนย์ได้ศูนย์ หกห้าสามสิบใส่ศูนย์ทด สาม หกสามสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่ไงอ่าตอบสองพันหนึ่ง ร้อยเซนติเมตรนั่นเอง อ่าไม่ยากครับวันนี้ การหาที่เป็นโจทย์ปัญหาครับ เราเปิดแบบฝึกหัด ของวิชาคณิตศาสตร์ครับไปที่หน้าสี่สิบเก้า ห้าสิบเท่านั้นนะสองหน้านี้เท่านั้นหน้าอื่นช่างมัน ทำแบบฝึกหัดสองหน้านี้มาส่งคุณครู แล้ว ถ่ายรูป ส่งมาทาง Facebook เป็นข้อความส่วนตัวนะครับ ถ้าใครไม่ส่งมาคุณครูถือว่าขาดเรียนนะเพราะว่าท่านผอ.บอกไปแล้วถ้าใครไม่ส่งขาดเรียนไปเลยแล้วมีผลต่อการเลื่อนชั้น ตามนี้นะครับ ตรวจงานเป็นรายวันนะสำหรับงานวันนี้ก็คือส่งมาเลยทำเสร็จแล้วส่งมาเลย ครับ